ลักษณะทั่วไปของคนเกิดวันอังคาร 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 ทั้งชายและหญิง โดยธรรมชาติของคนที่เกิดวันอังคาร ประจำอยู่ราศีธาตุเหล็ก ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ได้ชื่อว่า เป็นดาว คู่ครองของคนเกิดวันอังคาร คู่ครองของคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร คู่ไม้เอกกับคนเกิดวันอาทิตย์ อยู่ในเกณฑ์ ดีมาก อยู่กันยืดทรัพย์สินเงินทองมากมายคนเกิดวันอังคาร คู่กับคนเกิดวันจันทร์ อยู่ในเกณฑ์ ปานกลาง กล่าวคือ อยู่กันแล้วจะมีกองทัพเรือ เกิดวันอังคารควรทำอะไร เกิดวันอังคารควรทำอะไร ควรทำการมงคล หรือติดต่อธุรกิจในวันพฤหัสบดี วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ จะประสบผลสำเร็จได้ดี ทำอะไรก็จะสะดวกขึ้น แต่ไม่ควรทำการมงคลในวันจันทร์ ถึงแม้ว่าจะฤกษ์ดีแค่ไหนก็ตาม เพราะวันจันทร์เป็นอริกับวันอังคาร